ว้า
อุบะ
จบแล้วจบแล้วนะครับกับ Left 4 Dead ภาคที่39นะครับ
อันนี้คือจบแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
ยัง
ไวจัง
เดี๋ยวนะเราไปสู้แทนตอนไหนจำไม่ได้
ยังมีอีกอันหนึงนี่ใช่ไหม
ก็ตอนที่ลิงโดนสะบึมเบยกึ่มกึ๋ยไง
อะไรวะ
ใช่
มันคือภาษาอะไรวะ
อ๋อตอนที่ลิงล้มอะไรล้มอยู่บนห้องอะกับแท้งสองคนอะ
ลมจมอยู่บนห้อง
ล่ม ล่มอยู่บนห้อง
ล้มอยู่บน
ลม ลมอยู่บนห้องรับร่มเซเว่นไหมครับร่มเซเว่นมีพัดลมไหมครับปีนี้
ห้อง จริงเหรอ
มีพัดลม
อะไรนะลมมีติดแบบพัดอากาศด้วยอ่ะเย็นดีไหมน่ะ
ใช่ใช่สามารถบินได้ทำจากเคาน์เตอร์ไม้ไผ่ของโดราเอมอนนะฮะ
จริงเหรอ
โฆษณาเกินจริงอย่างนี้ผิดกฎหมายนะ
ไม่เชื่อ
เน็ตหลุดเหรอวะ
เปล่า
อยู่โหลดช้าเฉย
อืม
อ๋อ
ความจากก็อย่างนี้แหละช่วงนี้เน็ตยิ่งเน่าๆด้วย ผสมปนเป
อุ้ย
โอ้อีข้าว
โอลีชิต
อะไรก็อุ้ยกันเลยทีเดียว
อีข้าวที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เออคือลิงพี่เห็นเลือดหนูแล้วพี่กลัวกลัว
ขอบคุณครับเย้
นั่นนะสิ ฮิวสิเนี่ยมีที่มีที่อยู่อีกอันหนึ่งเนี่ยเก็บ
เดี๋ยวนะ
อยู่
เสียวคนยิง
เติมกระสุนต่อก่อน
ทำไม
เสียวคนยิงมากเลยโอ้
เราคาตัดริบบิ้น
<laughs>
เต็มหลังหนึ่งดอกสัตว์หลบแล้วนะ
เออ
เสียงอะไร
ซอมบี้อยู่ข้างหลังลูก
โอ้โห
ไม่มีใครเห็นเหมียวหรอกไปตรงนี้
นี่เราจะใช้อาวุธประชิดกันหมดเลยใช่ไหม
เปล่าใช้เขาใช้แกนหนาเขาเลยไม่ค่อยได้ใช้พวกปืนกะไม่ได้เขาใช้ปืนไม่ได้กระสุนมันไม่จำกัด
อืม
มีเรื่อยเต็มเลยด่านเนี่ย
เสียงใครมันดีใจ
เสียงมัน วิทเลย
อ๋อเห็นแล้ว
นั่นน่ะตัวอะไรอ่ะ
เห็นแล้ว
มีเลื่อยสองอันใครจะเอาเลื่อยไปแทนปืนพก
ไม่เอา ถามดิเมียใช้ปืนพกเลยเหรอ
แล้วตอนนี้ใครจะเอาไงกับวิกใครไม่รู้ซองเร็วรีบเปิด
เหมียวเหรอให้เหมียวจริงเหรอ
ไหนวิช
อยู่ไหนไม่รู้หายไปแล้ว
สาวน้อยเวทมนต์
ไม่รอเราอะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เดินเข้าบ้านไปแล้วมั้งเนี่ย
ตูมเละ
เอาเหยียบหัวซอมบี้เอา
ร้องอยู่ในห้อง
ใช่เปล่าโอ้โหหน้าอย่าบังอย่าบังซอมบี้อย่าบังอย่าบังอย่าไป
โอ้โห
ซอมบี้อะบัง
บังทำไม คือ อย่าเข้ามา
ก็แบบเป็นคนละสาชีวิตอะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้
อย่าเข้ามา
ไหนวะไหนวะ
อยู่ไปแล้ว นั่นตัวอะไรไกลๆพี่ข้าวตรงนู้นน่ะเห็นปะมันที่เห็นปะตรงนู้นน่ะ
เห็นเห็นเห็น
ข้างหลังอะตรงนั้นอะเออ
ไหนวะ
ไหนอะ
ทางนั้นอะเมื่อกี้ รู้สึกจะเป็นจ็อกกี้
ด็อกกี้ด็อกกี้ด็อกกี้
จอกกอะไรไหนอะ
ไป ไปยังเสี่ยววิทย์มากเมื่อกี้ เมย์ก็ทำปะโดดไปโดดมา
เห็นแล้วใครมันหัวเราะพี่ข้าวหัวเราะทำไม
ยังไม่เลิกหัวเราะ
แม่งหัวเราะทั้งคนเล่นทั้งตัวละครเลย
เอ๊ะใครเถอะดิ ไม่มีใครเห็นนี้ไปข้าวข้างหลังตัวอะไรวิ่งสิคุณลอยมา แล้วไม่ตายด้วย
โอ้กระตุกกระตุก
ไหนวะไปไหนแล้ว
ตายไปแล้ว
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
คนแล้วคนอะไรพี่ไปกินยาม้ามาเหรอ
ใจเย็นพี่
อ๋อ
อย่ามา
เฮ้ยเวฟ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 ป้องกันตัวเองก่อนเลยเวฟเวฟ
โอ้โห
เวฟ
เวฟมอเตอร์ไซค์เหรอเวฟ
เซเว่นอะนะ
โอ้ น้ำมันฮอนด้า
เอาเหรอ
เออคือซอมบี้ไม่สนใจพี่เลยวิ่งหนีพี่หมดเลย
ได้ข่าวว่าผมใช้ผมโดน Boomer อยู่ไม่แปลกมั้ง อือ
โอเค
ไม่ใช่ไม่เข้าหัวเราะจนมันคิดว่าเป็นคนพวกเดียวกันเปล่า
ไม่ใช่เลยโอ้โหเสียเลย
เจอนะเจอนะ ซอมบี้ไม่ใช่คนบ้าพี่ซอมบี้ไม่ใช่คนบ้าครับโอ้ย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  help me help me help me
สนใจบ้าง
จุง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 
เดี๋ยวมีคนเกาหลังให้มาอยู่ โอ้โอ้พี่ข้าวตูด
อะไรสั่นๆ อุ๊
เรื่องที่สอนให้เรารู้ว่ากรุณาอย่าวิ่งตัดหน้าปืนนะฮะ
ไม่ต้องสอนก็รู้ครับ
ไอ้ข้างหลังเขาหลังเขายิงไม่ได้
ไม่มีใครอยากเล่นกับ
อะไรของเดนวะ
เขาจะยิงไงเอาลูกซองยิงหน้าแกเหรอ
เออ
กรุณาอย่าวิ่งตัดหน้าปืนฉะนั้นท่านจะชิบหายได้
อื ม อื ม อืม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 
ต่อให้เออยู่ข้างหลังเหมียวก็ยิงเอได้
อืม หันกลับมา หันกลับมายิงเพื่อการนั้นได้เลย
เดี๋ยวนะมันไหวๆป่าวะมันสั่นๆไหมไม่สั่นเนาะ
เอ๊ะอะไรนะ
ไม่สั่นสั่นไอ้นี่ระเบิด
มาตะบองสองท่อนมาตะพดตีหมาโอเค
แต่พอตีมาถ้าเกิดเป็น F4 ไมค์พอพี่ข้าวใหญ่มากครับ
อีหลุมอนครหลุมอนคร
สีม่วงม่วงเนี่ย ฟันเหนียวทำไม
โอ้ยใครเอากีตาร์ฟาดหน้าปอบปีมาหนึ่ง
โอ๊ยตกใจคุณนายขี้อยู่ เปิดประตูมาซอมบี้แบบว่าเฮ้ท่านเข้าห้องน้ำอยู่ถึงมารยาทหน่อยสิ
นี่เนี่ย ไปกดทีสิไปกดทีสิเอาแบบปันลิงแหละ
กระสุน
เขาจะกดคิวทำไมเนี่ยไม่ทนแล้ว
โอ้
เนทจะไม่ทน
วิ่งไปยังอุตส่าห์หันหน้ามามองอีก
โต๊ะพังหมดอ๋อเรามีโมช็อปด้วยแหละ
นี่เขาก็ไปวิ่งกันแหละไปแล้ว
จะลงจะลงจะลง อาจจะ ทำไมไม่ให้
คุ้มกันเนตด่วนเลย
ทำไมไอโฟนมี อะดรีนาลีนทำไมไม่ วิ่ง
โอ้โห hunter อ้าวเออ Thank you teacher and my friend
ตามตูดเดียวไปแล้ว
โอ้ยล่วงเอาชิบหายล่วงแล้วขึ้นยังไงอ้าโดนข้องโดนข้อง
ยางศพไปแล้วกัน
มันเหนียว
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ลวง ครับ
โอ้ไปด้วยอ้า
ไปด้วย
ร้อน
โอ้โอ้โอ้
โอ้เจ็บเจ็บ โอ้
ใครมาขาคุยแถวนี้อี Spitter
ครับแล้วทำไมไม่สนใจลิงไอ้ลิงเลยครับสนใจมา
ไม่กล้าฮิว
เออ
โอ้โดนกระทืบ ไม่ได้แล้วทีนี้ไม่ได้แล้วเพื่อนกันเพื่อนกันต้องไม่ทิ้งก็ไม่ทิ้งกันไม่ทิ้งอ่ะเจ็บ เตือนหลังหลังเข้า โอ้
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
จ็อกกี้จ็อกกี้
โอ้โจกี้โจกี้โดดเต็มหน้าเลยโจกี้ ไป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 
ขึ้นมาเร็ว
รีบวิ่งอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนวิ่งกันลูก
โอ้
ไอซออัตปริเตอร์
โอ้
อะดรีนาลีนปักปักปักอะดรีนาลีนสิลูกปักอะดรีนาลีนเสียหนู
ย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยเหมียวเขียวเหมียวมองไม่เห็น
แมวเขียว
เขียว
อะไรเลย
โอ้
โอ้หวัดดีปรินเตอร์
อ๋ออ๋อร้อนร้อนร้อน I'm hot
มันไม่ใช่แอมฮอตอะเอ
เออเนาะ
เดี๋ยวเหมียวกระดกพาราแล้วไปเร็ว
อ้ว ใคร
โอ้
ตะกิดหลัง
พาราเหรอ
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
จ็อกกี้อ้าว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 
ข้าว มาเป็นคอมโบฮิตคือ
ไปก่อน
เหมือนได้ฟันหลังใครวะฟันหลังลิง
เฮ้ย ชาร์เจอร์ฝั่งชาร์จ
หลังกูไอ้ห่าป้อม
ขอโทษครับ เดี๋ยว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  เอายังไงเอา
ทำไมมันชุลมุนวุ่นวายอย่างงี้วะ
เออ
พี่ข้าวเลื่อยเหมียวทำไมเนี่ย
อย่าวิ่งตัดหน้าเลื่อยพี่สิลูก
โอ้เจ็บไปเถอะไปทีเถอะ ไปสักทีเถอะนะ นะ
อ้าว
นะ หิวแล้วครับพี่ผมไม่รอแล้ว
ตอนลมกระทืบอยู่ตรงนี้
ไปดีมอง
ใครมันระเบิดตู ปล่อยให้ฉันตายลงอยู่ตรง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เยอะเยอะมาเยอะ
รีบข้ามให้ได้ก่อน
พี่ไปก่อนเถอะอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ช่วยอะไร ไปยัง
แล้วใครมันว้ายว้ายปลาผิดไม่ก่อน
โอ้โห
เอา โอ้โห
ปีด
บ้านแตกพึ่งแตกรังครับงานนี้
บ้านไหม้
โอ้โห
เฮ้ยปอมอย่าเพิ่งดิโอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โห โอ้โหตัวแรงตัวแรงไม่กูโดนป้อมโอ้โห
เป็นไฟไหม้
พี่ข้าวอยู่พี่ข้าวอยู่
ทีนี้ไม่มองเพื่อนแล้ววิ่งกันละ
จะบอกว่ากระสุนเหมียวหมดอ่ะ
นี้มีปืนพก
ไม่ต้องมีแทงครับแทงแทงกับแทง
แต่มีกูนอนอยู่ข้างล่าง
ครับ
อยากจะลงไปช่วยนะ
เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่เลย
น้ำยาล้างจาน
เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่เลยจะไม่ทิ้งเพื่อนแทงมาดิวิ่งไปวิ่งลืมวิ่งเลยเมื่อกี้ นะ
ไม่เล่นนานมาคิดถึงเราใช่ไหมเนี่ยถามจริง
ไอฮิว
แรง
นี่ไปก่อนเลยโจกี้มาโจกี้กำลังมาเร็ว
ข้างหน้านี่มีเสียงจ็อกกี้ ที่เสียงไหนไม่รู้ กระสุนเหมียวหมดอะดูแค่นี้แหละ
กับปืนกับปืนข้างหน้าหนูอ่ะ
หมดแล้วเหมือนกัน มีพิวอยู่ข้างหน้าฮะ หยิบแล้วกันอ้าว โอ้มอทอ
ไม่อยากได้ลูกซองไม่มีกระสุน ตัวนี้เอา AK ก่อนก็ได้
โอ้ตกใจหมดอะไรดำ
โอ้โอ้ครับ
โอ้แม่งแหลกแม่งแหลกโอ้โห
ยิงพี่ข้าวเต็มเต็มเลย
เออโอเคเดี๋ยวนะ
ไปกันเถอะพี่น้อง
อย่าวิ่งตัดหน้าเรื่อยหมดแล้วครั้งแล้ว
โอ้โห โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ชาเจอวิ่งเข้าไปให้โดนหันเล่นนะครับ
เราไม่เข้าใจสเต เออ
อือหือ
ทางไหนนะทางนี้ป่ะทางนี้ทางนี้
ใช่เหรอ
พี่เหลือเลือด 3 2
เดี๋ยว
พี่ข้าว
เออเดี๋ยวนะใครมีอะไรไปฮิวให้
พี่ข้าวหิวดิพี่ข้าวหิวตัวเองไปเลย
ฮิวไปทำอยู่
ข้าวอยู่นี่
เดี๋ยวไว้เข้าทางไหน
เอาไม่ทันละ
หลังลูกหลัง
อยู่ทางนี้พี่ข้าว
ปับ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 
ไม่พี่ต้องไม่ฮีจนกว่าพี่จะมั่นใจว่าทุกคนในห้องจะรอด
คือตอนนี้ทุกคนรอดหมดแล้วเหลือพี่คนเดียวเนี่ย
อ่ะเหรออ๋อ Smoker อูอาซีส
ผลไม้อะไรตัวอะไรมันกระโดดข้ามมาพี่ตกใจ
พี่ได้ยินเสียง wish
เขากดไม่เป็นพูดเลย
กด X กด X อะไรขึ้น ใครมีลูกซองใครมีลูกซอง
ไม่มีก็กระสุนขโมยไปแล้วมีแต่เอเค
ใครมี machete อะควักมันออกมาเรามีดมาไล่ฟันเลย
คือพี่เจอกระสุนแล้วลูก
คือเขาเติมกันหมดแล้วค่ะ เขาอยู่นี่ค่ะเอเขาอยู่นี่เขาผ่านแล้วจุดนั้นกันมาแล้วค่ะ
เอ๋กำลัง
ไอ้เชี่ยปอมหันมายิงกูอีกเสร็จ
ตกใจใครฟันตูตู
อ๋อ
วิทยืนเศร้าส้อยเงาหงอยอยู่พี่ข้าวไงก็ใกล้ตายแล้วพี่ข้าวสนใจตีวิทย์ไหม
เอายังเอายังพร้อมไม่กระสุน machete แล้ว
ฮะ
พี่ข้าวไงใกล้ตายแล้วสนใจสอยวิทย์ไหม
จะดีเหรอลูก
จะดีนะ
พี่จะให้เลือดคนเลือดเต็มมันก็ไม่ดีมั้ง
ได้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 เดี๋ยวพี่สอน
เพราะว่า
อื้อหือ
ให้
เดี๋ยวก่อนนะ
อื้อหือ
โอ้
เขารู้สึกรับรู้ถึง hunter วิทย์ไปนู่นแล้ววิทย์จะเข้าบ้านไปแล้วเนี่ย
อันตี้
พี่บอกไม่มีใครสนใจหนูเลยหนูไปก็ได้
เดี๋ยวเนี่ย
ก็ไป
ไป
ที่
ฆ่าสาวน้อยเวทมนต์เร็ว
เอ๊ะจัดการเลย
ถอยสิลูกปอม
อ้าว
อ้าว
แล้วก็ไอ้ปอมโดนวะ
ฟันทีเดียวได้โดนเลยฟันทีเดียวได้โดนเลย
กูงงทำไมปอมโดน
เดี๋ยวนะได้ข่าวว่าพี่ยิงไม่ใช่เหรอ
ใช่
สาวน้อยเวทมนต์ไม่สนผู้หญิง แล้วใส่ตั้งอะไรมันชี้ขาอยู่อย่างนี้
โอ้ โอ้
แล้วทำไมมันตั้งอยู่อย่างนี้
ฮะ ไหน
มันตั้งดิ เห็นปะ
เห็นเหมือนกัน
กราบมุม
กระเพกกระเพกปอมหันหลังมาเดี๋ยวนี้
หันหลัง
โดดนี้โดดนี้
เฮ้ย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 
อะไรมาเขาอยู่ข้างหลังไป
โดดนี้
เฮ้ย
เถอะ
ไม่รู้ไปแล้ว
ออกมา
<laughs>
โบมา
แมว
เหนียว
โบมาโบมา
โอเค ใคร ใครเป็นหัวเราะ
โอ้ยกูปวดหัว
ขณะนี้เราจะไปต่อที่สะพานนะคะในด่านปารีส
ครับฉากสุดท้าย
เอ๋ไม่เอาภาษาอังกฤษแล้วอ่ะเอ๋ แปลให้เลยอะ
We save for now กำลัง
สะพาน
loading Paris 5
วิ่งวิ่งวิ่ง
กำลังเดี๋ยว
ไหน กำลังโหลดดิ
กำลังหล่นที่
เติม ING ได้ไง
ไม่เดี๋ยวนี้พี่ข้าว loading มันก็มี ING อยู่แล้วพี่ข้าวจะกำลังทำไมอีกรอบเนี่ย
อ่ะเหรอ
เป็นมันเป็นตัวเสริมกิริยาของตัวเสริมอีกทีหนึ่ง
ขยายกิริยา
ขยายแล้วขยายอีกขยายจนบวมหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
อีกอันนึงอ่ะพี่ข้าวเอาไปดิฮิวตัวเองแล้วก็เก็บไปเลย
เอา
อันหนึ่ง
มี16อะใช้ง่ายสุดละ
เน็ตยังไม่มีลูกให้เน็ตเอา
ไม่ก็พี่ก็ฮิวตัวเองแล้วเก็บไปเลยอันนั้นน่ะที่ถืออยู่อ่ะ
มีข้างบนอีก4กล่องครับไม่ต้องแยกกันครับ
โอเครู้เรื่อง
ฮิวทันทีเลย
จำได้ว่าเราต้องหยิบอะไรกันนะที่ไม่ใช่ซองใบมันหมดเร็วมากหยิบอะไรวะ ข้างบนมีอะไรอะตูดปืนอะ
AK สไนแล้วก็ลูกซอง
โอ้
อืม
หยิบ AK47 ก็ได้ หมายถึงข้างบนดิป๊าปี้ไม่ได้ไปพูดถึงข้างล่างนะ
มันเหมือนกัน บอกแล้วไง
หรอ
ไอปี๊บบอมด้วยแฮะไอไปบอม
เอาไปบอมมา
ปี๊บบอม ปี๊บบอม
อะไรอีฟบอม
เอาสไนทำไม
เดี๋ยวนะมันหยิบอะไรเมื่อกี้เอาสไนมาเอา
หยิบสไนมาทำไมหรอเอา AK มา
โอ้โอ้จะแย่งกันทำไมอือ
เอ้ยแล้วไอ้กระเป๋าอ่ะ
ก็เก็บหมดแล้วไม่ใช่หรอ
อืม
เอาละมีกันหมดแล้วใช่ไหม
อ๋อ นี่ไหนๆก็คอละหิวแม่งเลย
อืม จะหิวสิ
ใครเลือดเต็มอ่ะเหลือกล่องหนึ่งอ่ะเอาให้เต็มอ่ะปะปีก็ได้
เอาแล้วกัน
หยิบไปเลยผมไม่ได้กลับมาอีกแล้ว
กลับ
เออ ก็เออกลับมาทำไมวะ
You heard the man. Let's get across the goddamn bridge.
เข้ามาด้วย
โอ้ยโดน อื้อ
โอ๊ย
เพื่อความปลอดภัย
มาจะหัวเราะแหมใช่ไหม
อย่ามา
ไหนล่ะ
กลับไปเอาปี๊บบอมก่อน
ไปยังไปยังหัวเราะยังอ่ะ
Ready set run
อืม
มีคนบ้ากันเลยจุดนี้ หัวเราะมา
จะขำกันทำไม
อูซีสอูซีสใครมันต่อยเอ
เอเมล็ดเอเมล็ด
หลังเข้า
อย่าไปอย่างนั้นสิลูก
โอ้ยใครยิงหลัง ใครยิงหลังวะเฮ้ย
ไม่มี
โอ้
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
มีซอมบี้
มีหลังมาปีอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวโดนยิง <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ
ไม่ใช่โด้นยิงโดนขี่
อยู่ข้างหน้ากล้องนะลูก
ขนาดก้มนะเนี่ยขนาดก้มขนาดก้ม
มันกระจายอ่ะเขาทีอ่ะเอ๋ก้มให้แล้วเรายืนยิงแทนพี่ดีกว่า
เหมียวยืนก็ได้นะไม่ว่าหรอก
อุ้ยแม่งกระโดดลงน้ำไปเลย
อย่าเบียด
ปีเตอร์ปีเตอร์มันขาดหุยมาแล้ว
ถอยหลังช้าๆ
เฮ้ยเดี๋ยวล่วงเดี๋ยว
เดี๋ยวเลย
ไอ้เหี้ยกูจะรู้แล้ว เฮ้ยกูโดนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย โอ้ยกูขำ โอ้ยกูหำ
อี
อ่า
เขาเรียกว่าช่วงเสี่ยงตายอ่ะ
เสียงตายทั้งซอมบี้
ล้างฮันเตอร์
มันโดดมาเกาะหลังเขาทำไม
ยิงเต็มหลังป้อมเลย
ขอบคุณมากครับมันไม่ใช่ซอมบี้นะครับเนี่ยโอ้พี่ก็พอกันเลยพี่
ขอโทษครับ
นี่อะไรอ่ะปีที่เขาถืออยู่เนี่ย รู้สึกจะดีกว่า
กูไม่กล้าเข้าไปฟันผีเลยสัตว์พอกูเห็นมึงยิงเหี้ย
โบมา
อืมอืม
วิ่งขึ้นบันไดเร็วลูกทุกคนเฮ้ยสะพาน
ขึ้นบันไดไหนบันได
อืม
เราเห็น Charger อยู่ข้างล่าง1 นาฬิกา
เป็น Spitter
Charger หน้าทิมไหม ยังไม่หน้าทิมนะ
โอ้อันนี้สี่หลอดเอาละ
หยิบมาเผื่อให้หน่อยดิ
หยิบมาเผื่อด้วย
แล้วเคลี้ยงใส่ใช่เปล่าโอเคได้
อย่าเพิ่งยุ่งได้ไหมจะไปเอาของไอ้พวกนี้ดิ ไม่รู้ไม่สนจะเอาของโอ๊ยอีบ้า
Hunter อันนี้ก็ตัว
ยังไม่เลิกมาตามละลายไม่ใช่แฟนไม่ชอบไม่อยาก
ชาร์จโอ้โห
ยิงทีลิงลิงยืนเปลี่ยนแม็กทำไมล่ะยิง
ไม่อยาก
กูไอ้เหี้ยแม่ง reload พอดีสัตว์เอ้ย
ไม่อยากมีแฟนคลับแถวนี้ไม่เอา
ใจเย็นเลยพี่ลิงใจเย็นเย็นลูก
เฮ้ยพาราอยากกินเหลือเกิน
แล้วไอ้ยี่มันต้องพันตีหมาทำไมเนี่ย
ว่าแต่ว่าเราจะไม่ไปกันหน่อยเหรอ
ไปเถอะ
ก็ไปสิ
แล้วตัวอะไรมันกันเลยไปเฮ้ยมอกมอกเอ๊ะมอก
ฮะ
หมอ
มก
เออ
อะไร
โมก
ยังไม่
เดี๋ยว
โมกอะไรวะ
มองมันเอา
โมก ไอ้เหี้ยโมก
ไม่
ทางซ้ายมันมี อย่าทำอะไรผิดหรอก
เอส
โมกเฮ้ยโมกโมก
คนเดียวดีสองหลอด
เอนี่แบบ หันกลับไปหาป๊าปี้ไม่ทันเลยไม่ใช่แหละ
เฮ้ยโมกโมกระวัง
เดี๋ยว
อะดรีนาลีน
แกว่ามันรีบเข้าใจไหม
Charger Charger หลัง Charger
เอ๊ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเลย
โอ้โห ชาร์จกูเต็มเต็มโอ้โห แบตกูเต็มเลย
ลิงมันจะตายแล้วอะ
กูเจอชาร์จเข้าไปทีแบตกูแทบเต็มเลยอ่ะ
นะเดี๋ยวนะตรง
พารากินพาราแล้วหยิบอะดรีนาลีนข้างบนไปลิลี่
นี้ฮิวก่อนตรงนี้ฮิวก่อน
ปปักกำน้ำสาย
ตรงนี้ฮิวก่อน ตรงนี้ฮิวก่อน
ตัวมันมายิง
ปปักกำน้ำสายโอ้ Hunter
เข้าหลังพี่
เออ
Hunter มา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 อย่าโดนนะ ใครลาตู
อืม
มาแล้วอปปักกำน้ำสายเอ๊ เซ็กซี่เลดี้ ไม่เซ็กซี่แล้วบาย
อุ้ยอุ้ยแม่แม่แม่โอ้โหรถมาก่อนเลย
กูกระหน่ำยิงพี่รุนกระหน่ำยิง
โอ้ อะไรมันลอยมา
ที่ข้าวขวางทำไมเรา ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วไปเลย
ไปเก็บกระสุนปืนจะมีอะไรบ้างไม่เป็นไรหรอกมั้งกระสุนเยอะอยู่ตัวนี้ไอ้ปืนนี้
ช้างลง
ไม่เงียบ
<laughs> อยู่ๆก็ dead air
ปลาปี๊ดปี๊ดปลาปี๊ดปี๊ดเลยปี๊ดปี๊ด
ปิ๊บปิ๊บเหรอไหนค่ะ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปอมเลยปิ๊บ
เอาเข้ารถ ปิ๊บปิ๊บ
เข้ารถทำไมเรา
บึ้มไม่โดนหาอะไรเลย
ไม่เข้ารถเฉยเลย
เอ้ยเข้ารถแล้ว
เกิดจะเข้าโกอะไรตอนนี้ เฮ้ยน้ำมัน เอ๋โอ้
จ๋าใครขโมยโมชอปกูไป หยิบไม่ทัน
อย่างนี้มันต้องถอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวฟมาเวฟมาขึ้นรถเร็ว Spitter มา
ลิงขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถกูอยากขึ้นอยู่แต่แม่งไม่ให้กูขึ้น
Hunter Hunter อยู่ตรงโน้น Hunter กำลังชาร์จยิงมันนี่แน่
กระสุนจะหมดโอ้
เสียงอะไรวะ
เอ๋ เอ๋
ไม่ต้องเอะ
เอ๋ยิงอยู่
โอ้
เบื่อพวกลูกกระจอกไว้ห่า
แกก็ไม่ตีกับตัวอย่างคนเดียว
<laughs>
หนักเลย
พอปีผลักมันลงเหวไปแล้วโคตรใจร้ายอ่ะ
โอ้ซีด
เออรีบมีปิ๊บปิ๊บก็ปา
คืนเน่ค่ะข้างหลังเน่ค่ะ
พอลงสิปปีเยี่ยมยุ่งกับปปีเขา
เอาหน้าก่อน
คือตอนนี้พวกมึงโดนตัวใหญ่กันกู reload ตลอดเว้ยไม่รู้ทำไม ไอ้ห่า
ขณะนี้เขามีไปบอมไหมเอลิง
ไปเลย
โอ้โห
แกปลาได้ถูกที่ถูกเวลามาก
ขอให้ทุกคนโชคดีผมไปแล้ว
บากแล้วค่ะ วิ่งแล้วโว้ย
โอ้ซีด
ใครซีไม่สนนะจุดนี้วิ่งอย่างเดียว
ใครซีดไม่สน
เออ
ทีเดียว
Everyone to the copter.
ขอแวะหยิบกระสุนหน่อย เฮ้ยแทง
เดี๋ยววิ่ง
ต้องไปแทงไม่ผ่านหน้าไปเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้ไม่เห็น
You shoot the tank!
ไม่สนใจกูขึ้นแล้วมึง
แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแต่กูไม่สนกูไปแล้ว
โอ้ เห็นตกลาง ทางเข้าอยู่ไหน
เออแล้วอยู่ไหนวะเออ
อะไรสะกิดหลังโอ้ ซอมบี้เวน ไปละไปละไปละทางขึ้นอยู่ไหน รอดูด้วย จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เย
เหมือนจะยอมพ้นทุกคนนะแบบว่าเย
้
แหมอ้ยู่ไม่ได้เลย
เมื่อกี้มันเห็นหินลอยมา
เต็มเหมือนกัน
แล้วตัวอะไรมันข้างล่าง
โอ้ทำให้วิ่งหนีหมดเลยหนูไม่ได้ทำนะประมาณนี้
<laughs> เย้ บิดเบอร์เนอร์
ทุกคนได้
เหมือนเอ็กเบอร์เนอร์ป่ะวะ
ไม่ใช่แหละ
อะไร
ทำไมพี่ได้ ผีแห่งปีวันคริสต์มาสล่ะ
อะไรวะ spacebar โหวต to skip โอ้ จบไปอีก chapter แล้วเย้
ล้มไปคนละทีสองทีนะฮะ
เออ
เดี๋ยว
เออฮะ
ปิดรายการให้ด้วยขอบคุณครับ
ปิดสิคะปิดสิคะปิดสิคะเร็วๆเขาหลุดมาจากเกมแล้วเนี่ย
ไม่ได้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เอาเฮ้ยปิดเร็วจังเลย
<laughs>
เดี๋ยวปิดให้ก็ได้เอา สำหรับ chapter หน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่แล้วเพราะว่าไม่รู้จะได้เล่นกันเมื่อไหร่นะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเล่นกับใครนะครับ โอเคเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม DiamondDust โซน่าอีคิปและพี่ข้าวขอไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ทำไมลำเอียงวะคนอื่นเขาก็ชื่อ codename ไอ้นี่อะไรนะชื่อข้าว
กูพูดให้หมดกูรวบให้มึงไง
แล้วทำไมพี่เป็นพี่ข้าวอย่างเดียวล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออนะพี่เดินสองทาง
ทำไมไม่ใช่คุณโรซาวาล่ะทำไมไม่มีข้าวล่ะ
รวบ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 
รูปท่าไหนของแกวะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมและมันดัสโซดาอีคิปและคุโรซาวะวงเล็บพี่ข้าวอย่างนี้เหรอ
โอเคป่ะลาก่อนสำหรับวันนี้เล่นเกมให้สนุก
อย่าลืมแบ่งเวลากันด้วยนะคะ
ครับผมบ๊ายบาย
แปรงฟันก่อนนอนด้วยเด้อ